อาร์เจนตินาคือทีมที่ไม่ยอมแพ้อย่างแท้จริง แม้ว่าเกมเปิดสนาม olympics พวกเขาจะพ่ายโมร็อกโกไปแล้ว1-2 แต่ทีมฟ้าขาวก็ยังไม่ยอมครับ อย่างที่ทราบกันไปแล้วนะครับว่าอาร์เจนตินานั้นมาตีเสมอได้ในนาทีสุดท้ายของการทดเวลา 15 นาที แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องวุ่นวายในสนามจนเกมต้องหยุดไปถึง 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ต้องมาแข่งขันต่อกันอีก 3 นาทีที่ทดเพิ่มจากที่ทดเจ็บอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนที่จะแข่งต่อผู้ตัดสินก็ได้แจ้งว่าเช็ค VAR ดูแล้ว ปรากฏว่าลูกตีเสมอของอาร์เจนตินานั้นล้ำหน้าครับ สุดท้ายอีก 3 นาทีนั้นก็ไม่มีสกอร์เพิ่ม โมร็อกโกจึงชนะไป 2-1 ทว่าอาร์เจนตินาไม่ยอมแพ้ครับ โดยพวกเขาได้ทำเรื่องร้องเรียนไปยังฟีฟ่าถึงเรื่องที่โดนยึดประตูคืนว่าไม่ถูกต้อง คลาเดียโอ ทาเปียนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินาเปิดเผยว่า คณะกรรมการวินัยของฟีฟ่าปฏิเสธคำเรียกร้องของเราในเกมกับโมร็อกโกเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเราสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินาจะเรียกร้องให้ฟีฟ่าให้เหตุผลในการตัดสินใจในครั้งนี้ และเราจะยื่นอุทธรณ์ครับมันช่างน่าเศร้าที่ผู้ชมชาวโมร็อกโกบุกเข้ามาในสนามและก่อเหตุความรุนแรงอาร์เจนตินาต้องรอเกือบ 2 ชั่วโมง แล้วก็ต้องกลับมาแข่งขันในเกมที่หยุดลงไปแล้ว ซึ่งถือว่าไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง เรื่องที่มาของการแข่งต่อ 3 นาทีนั้นก็พอจะเข้าใจได้ครับ เพราะว่าเกมหยุดไปนานสักขนาดนั้น แต่เรื่องที่ไม่ยอมที่โดนริบประตูคืนนี่ดูแล้วมันก็ออกจะเพี้ยนไปหน่อยหนึ่งเพราะว่า VAR ที่ใช้กันก็เป็นเวอร์ชั่นเดียวกับฟุตบอลโลกที่พวกเขาได้แชมป์มาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ มันก็ฟ้องอยู่เห็นว่าล้ำหน้าอาร์เจนตินายังคงสู้จนหยดสุดท้ายไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และจะอุทธรณ์คำตัดสินของฟีฟ่าทั้งที่น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้ว ดังนั้นนี่คือทีมที่ไม่ยอมแพ้ของแท้เลยครับ